วิธีแก้จุดเปราะบางของชีวิต หรือที่เรียกว่า halt นะครับ halt ย่อมาจากอะไรก็คือ hungry angry lonely แล้วก็ tired ตรงตัวเลย หิว โกรธ เอ่อ เหงา แล้วก็เหนื่อยนะครับ ซึ่งสังเกตไหมครับว่าคนเรามักจะตัดสินใจผิดพลาด ก็คือช่วงนี้แหละ คือช่วงที่เปราะบางของชีวิต ซึ่งพอตัดสินใจพลาดก็นำไปสู่ผลลัพธ์พลาดชีวิตพลาดไปด้วยนะครับนะ เพราะฉะนั้นเรามีวิธีป้องกันแก้ไขอยู่สองรูปแบบด้วยกันนะ มาดูอันแบบแรกก่อน มันเป็นแบบเชิงรับ คือเกิดขึ้นแล้วนะครับ ก็คือ hungry พอหิวทำไงครับ ก็คือกิน <laughs> วงเล็บ วงเล็บกินดีนะ ไม่งั้น <laughs> จะต้องมาชดใช้ ในอนาคตนะครับ สอง ก็คือ angry นะครับ โกรธทำยังไง หลายคนทำไม่เหมือนกันจริงไหม บางคนก็ต้อง อาจจะต้องไปดูหนังสนุกๆนะ ฟังเพลงหายนะครับ สาม lonely บางคนต้องโทรหาเพื่อน เอาไปเดินช้อปปิ้งหายนะครับ สี่ tired เหนื่อยก็คือนอนครับ พักนวด หายเหมือนกันจริงไหม แต่ว่านี่คือการแก้เชิงรับครับ จริงๆมันมีวิธีการแก้เชิงรุกด้วยนะ ก็คือป้องกันไม่ให้เกิดแต่แรก ทำได้ครับ แต่ละแต่ละอันทำได้มาดูกัน hungry ข้อแรกก็เลยหิว ถ้าคุณกินดี อาหารดีมีคุณภาพ และกินเป็นมีความรู้ จริงๆคุณจะไม่เคยหิวเลยนะครับ แต่นี่ไปศึกษาเพิ่มเติมเองโอเคไหมนะครับ สองคือ angry ทุกครั้งที่คุณโกรธ ก็คือทุกข์จริงไหมครับ และคุณคงไม่อยากทุกข์บ่อยๆจริงไหม คุณคงไม่อยากเป็นคนอารมณ์เสียตลอดเวลาจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องฝึกนะ ซึ่งมันฝึกกันได้นะครับ ทำให้คนเป็นอารมณ์ดี ฝึก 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 ฝึกจนถึงขั้นไหนรู้ไหม จนถึงขั้นที่คุณโกรธไม่เป็น อืม จริงๆ แล้วเป็นคนอารมณ์ดีตลอดเวลา แฮปปี้ตลอดเวลานะครับ สาม ก็คือ lonely เหงาจริงๆมันเป็นสภาวะจิตครับ ต่อให้อยู่ท่ามกลางคนเยอะแยะมากมาย เป็นสิบคน เป็นร้อยคน แม้กระทั่งคนเป็นพันคน คุณก็ยังเหงาได้ ถ้าตรงนี้มันเหงา อันนี้มันเป็นวิธีคิดนะครับ ข้อสี่สุดท้ายคือ tired เหนื่อยมีสองแบบคือเหนื่อยกายกับเหนื่อยใจ เหนื่อยกายพักก็หาย แต่เหนื่อยใจถ้าคุณคิดไม่เป็น คุณจะเหนื่อยทั้งชีวิต เหนื่อยใจนี่แหละคือจุดที่ทำให้คนตัดสินใจพลาด ล้มเลิก ก็คือตอนนี้แหละ งานเราทุกวันนี้ มนุษย์ทุกวันนี้ถามว่าทำงานแบกหามหรือเปล่า ไม่ใช่ พวกเราทำงาน อยู่หน้าคอมพิวเตอร์จะเป็นส่วนมากจริงไหมครับ ใช้แค่นิ้วด้วยซ้ำวันๆอยู่แค่นี้เอง เหนื่อยตรงไหนอะ เหนื่อยใจครับ และถ้าคุณไม่เข้าใจเรื่องนี้นะ คุณจะเหนื่อยชั่วชีวิต ต้องฝึกวิธีคิดนี้ครับ ไม่ให้เหนื่อยตั้งแต่แรกก็คือเหนื่อยใจ และนี่คือการวิธีแก้จุดเปราะบางของชีวิต หรือที่เรียกว่า halt ดีขึ้นทุกวันครับ ดีขึ้นทุกทางไปด้วยกัน สวัสดีครับ